ชาวราศีเมถุนในปี 67 นะครับจะบอกว่าไม่ได้ดีหรือไม่ได้ร้ายอะไรมากจริงๆในภาพรวมเนี่ยดวงยังไม่ค่อยปังมากนะครับในปี 67 เนาะแต่ว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหลังเมษายนนะครับ ซึ่งถ้าคนราศีเมถุนนั้นไม่ได้ action วางยุทธศาสตร์ที่จะเติบโตรุ่งโรจน์ไว้เมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมาตอนดวงดีแล้วนะเวลานี้ในโลกนี้ถ้าใครหยุดเรื่องเทคโนโลยีหยุดเรื่องของการดิ้นรนต่อสู้หยุดเรื่องการคิดใหม่ทำใหม่แค่ไม่ต้องมีอะไรเสียหายก็แย่แล้วจากคู่แข่งหรือสถานการณ์นั้นจะใช่หรือไม่นะครับราศีเมถุนที่ผ่านมานั้นดวงดีนะครับเป็นโอกาสทองเลยทีเดียวถ้าคุณไม่กอบโกยสุดกำลังนะครับก็เดือนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก จริงๆอ่ะดวงคุณอ่ะไม่มีดาวทำมุมร้ายนะครับ ไม่มีดาวเสาร์หรือดาวราหูมาทับมะเร็งนะ เพียงแต่ว่าดาวดีอ่ะมันจะเข้าสู่มุมอับก็ทำให้คนราศีเมถุนต้องกินบุญเก่าไปก่อนนะบุญใหม่ต้องรอจังหวะอยู่ต้องประคับประคองให้ได้ในช่วงเวลานี้นะครับ ในภาพรวมอาจจะไม่มีอะไรทำให้คุณชื่นใจแล้วก็ มันไม่ได้แค่ดวง เสมอตัวอย่างเดียวอ่ะคือราศีเมถุนจะบอกว่าบางทีอ่ะโอกาสที่เคยมีอ่ะระวังว่าจะเสียมันไปด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังแล้วก็ไม่ต้องกังวลใจไปมากนะมันเป็นการอ่านภาพรวมกว้างๆเนาะไม่ใช่ดวงลงในบุคคลเราไม่ได้ดูดาวตั้งรับของคนนั้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อมั่นในตัวเองเป็นหลักนะครับก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ